สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงการทำใบลดหนี้เงินสดค่าสินค้าให้ลูกค้า โดยมีรายการค้าเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมดังนี้เลยนะครับ
โดยเราจะเข้าไปที่ระบบขาย เลือกเมนูใบลดหนี้ คลิกปุ่มเพิ่มด้านบน จากนั้นจะมาค้นหาเอกสารอ้างอิงที่จะทำการออกใบลดหนี้ให้นะครับ เลือกเป็นบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน เป็นบิลขายของวันที่สองนะครับ จากนั้นมาใส่วันที่เอกสาร เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับ สาเหตุของการลดหนี้ เป็นสินค้าชำรุดเสียหายนะครับ การคืนสินค้า เลือกเป็นไม่เอาเข้าสต็อกนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมา สินค้าที่ชำรุดเสียหายมีเพียงแค่วัสลีนโลชั่นนะครับ ส่วนอันนี้เราเอาออกได้เลย โดยเป็นการไม่คืนสินค้านะครับ เราจะแต่เราทำการให้ส่วนลด เลือกเป็น สามร้อย บาท ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ จากนั้นวิธีการชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ เมื่อใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการกดบันทึกได้เลย จากนั้น เราจะทำการพิมพ์ใบลดหนี้ให้ลูกค้านะครับ โดยคลิกปุ่มด้านหลัง สาม จุดนี้ คลิกปุ่มพิมพ์ จากนั้นเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ